สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC แฟนช่อง บีที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ 3 เดือน 11 พ.ศ. 2566 หุ้นนอยรวม ลาว ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่องนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจ นอยมัดรวม ลาวดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 3 เดือน 11 พ.ศ. 2566 ก่อนที่จะวางแนวทางวันที่ 3 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 2 เดือน 11 พ.ศ. 2566 ก่อนนะครับ ดูไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆ กันเลยสำหรับแนวทางวันที่ 2 นะครับ สรุปผลวันที่ 2 เดือน 11 พ.ศ. 2566 นะครับ มาดูไปพร้อมๆ กันนะครับ สรุปผลวันที่ 2 นะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 2 เดือน 11 พ.ศ. 2566 เด่นวิ่งรูด 1 เด่นวิ่งรูด 0 จับคู่ชุดเด่นได้ 1 ชุดนะครับ ก็คือ 10 เบิ้ล 11 00 นะครับ ส่วนตัวเจาะนะ เอ้ย ส่วนตัวเด่นวิ่งรูด 1 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ มีมาให้เห็นแน่นอน สำหรับเด่นวิ่งรูด 1 จับคู่ก็ไปที่ 13 14 15 16 17 ส่วนวิ่งรูด 0 ก็ไปที่ 03 04 05 06 07 สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็วิ่งรูด 1 วิ่งรูด 0 เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด 1 นะครับ มาดูตัวเจาะนะครับ เจาะเน้นๆ ให้ไปที่เด่นวิ่งรูด 1 นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 13 14 16 แล้วก็ 17 นะครับ สำหรับวิ่งรูด 0 นะครับ ก็วิ่งรูด 0 ก็ไปที่ 03 04 06 แล้วก็ 07 นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เซียนขอนแก่นบอกทุกคลิปนะครับ กันทุน กันทุนนะครับตรงกลาง สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลยมาตามกันเลยนะครับ มาดูไปพร้อมๆกันสำหรับลาวสตาร์เวลา 15:30 น.ลาวสตาร์นะครับ 15:30 น.วันนี้บนนะครับ ลาวสตาร์บน854ล่าง34ลาวสตาร์วันนี้หลุดนะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับหน่วยกาชาดนะครับ ใครนำไปเล่นหน่วยกาชาดก็ มาดูกันนะครับผลหน่วยกาชาดนะครับบน096ล่าง50ก็เข้าไปบนนะครับบนก็เข้าไปวิ่ง0นะครับ กาชาดนะครับเข้าไปที่บนวิ่ง0ล่างนะครับ ล่างก็มา วิ่ง0นะครับก็เข้าไปที่ตัวเจาะนะครับก็คือ05ให้05มา50นะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับ5005ก็มาดูกันต่อนะครับ เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ บน528ล่าง16ก็เข้าไปที่วิ่ง1นะครับ เข้าไปที่วิ่ง1เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจเข้าไปที่วิ่ง1จับคู่นะครับ เจาะเน้นๆไปที่16นะครับ16เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ มา16ตรงๆนะครับ ยินดีด้วยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ตามแนวทางของเซียนขอนแก่น ก็มาดูหน่อยรอบปกตินะครับบน719ล่าง89นะครับก็ สำหรับบน719นะครับ ก็เข้าไปที่วิ่ง1นะครับเข้าไปที่วิ่ง1เซียนขอนแก่นเจาะถึงแค่17นะครับเข้า1วิ่งรูด1นะครับวิ่งรูด1ก็จะมา19ครับผม ก็มาดูกันต่อ นะครับนอยรอบปกตินะครับบน127ล่าง27วันนี้ นอยรอบปกติเข้าวิ่ง1นะครับปกติ เข้าแค่วิ่ง1นะครับจับคู่นะครับ จับคู่ไม่มานะครับหลุดนะครับผมจับคู่หลุดเข้าแค่วิ่ง1ส่วน นอยรอบ VIP นะครับบน432ล่าง44ก็วันนี้ก็หลุดนะครับนอยรอบ VIP ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับวันนี้ฮานอยนะครับนอยมัดรวมนะครับ หน่วยมัดรวมนะครับ หลุดนะครับ เข้าเฉพาะวิ่งนะครับ เข้าเฉพาะวิ่งรูดนะครับ เข้าเฉพาะวิ่งรูด ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อ มาดูกันต่อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ งวดประจำวันที่ 3นะครับ หุ้นนอยรวมนะครับ ลาวดาวโจนส์นะครับเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยมัดรวมลาวดาวโจรนะครับ ส่วน แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับผม วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ มาดูกันต่อนะครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 3 เดือน 11 พ.ศ. 2566 ครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์นะครับ เด่นวิ่งรูด 0 กับ 9 นะครับ จับคู่ชุดเด่นเท่ากับ 091 ชุดนะครับ 091 ชุด ส่วนเบิ้ลก็คือ 00 นะครับ แล้วก็ 99 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ มีมาเห็นแน่นอนวิ่งรูด 0 วิ่งรูด 9 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 0 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ มีมาเห็นแน่นอนสำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะนะครับ ก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดนะครับ เด่นวิ่งรูด 0 นะครับ ก็จับคู่นะครับ 0 2 0 3 0 4 0 5 ตามมาด้วย 06 นะครับ ตามมาด้วย 06 ส่วนวิ่งรูด 9 นะครับ ก็จับคู่ไปที่ 92 93 94 95 แล้วก็ตามมาด้วย 96 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เจาะให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะครับสำหรับ เจาะ เด่นวิ่งรูด0นะครับเจาะเน้นๆไปที่ 0 2 0 3 0 5 แล้วก็ 0 6 ส่วนวิ่งรูด 9 นะครับ ก็เจาะเน้นๆไปที่ 0 9 2 9 3 9 5 แล้วก็ตามมาด้วย 96 นะครับ เน้น 4 คู่หน้านะครับ เน้นๆแล้วก็ 4 คู่ท้ายเน้นๆนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับกันทุนนะครับเพื่อนๆครับกันทุน อ่ะนะครับกันทุนสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับก็เข้าไปในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาไทยนะครับบอใบไม้สระอี ทอทหารสระอีนะครับ BT แล้วก็จุดนะครับ C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel นะครับ สำหรับเพื่อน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 พี่พี่น้องๆที่อยากจะให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ BT แล้วก็จุดแล้วก็ CHANNEL BT Channel นะครับ <coughs> จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงิน นะครับหลังจากนั้นก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับ สวมเสื้อคอปกสีน้ำเงิน หลังจากนั้นก็จิ้มไปเลยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรากดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ อย่าลืมนะครับแนวทางของเซียนขอนแก่นวันที่3เดือน11พ.ศ. 2566นะครับเด่นวิ่งรูด0วิ่งรูด9นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับสำหรับเซียนขอนแก่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจเซียนขอนแก่นด้วยดีตลอดมานะครับสำหรับ เลขเด่นวิ่งรูดหรือว่าสายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ นะครับผมฝากพี่ๆน้องๆนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับสำหรับ เซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็ สรุปไปอยู่ข้างหน้านะครับ นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ ก็ ฝากไว้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับสำหรับวันนี้เซียนขอนแก่นก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัวเลขชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกัน สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แคปหน้าจอนะครับ แคปได้แคปเลยนะครับ แคปได้แคปเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ